สวัสดีครับพี่น้องครับกับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับนะ มื้อนี้ผมอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะมื้อนี้เป็นงานประจำปีเพิ่นนะครับ งาน สาวบ้านแต้นะครับเนาะตอนนี้ผมอยู่ลานอนุสาวรีย์ของเจ้าพ่อ พระไกรนะครับเจ้าพ่อพระไกรสิงหนาถนะครับนอกจาก ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองคนแรกของ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องครับนะผมกำลังจะ พาพี่น้องเข้าไป เบิ่งไปชมนะครับสถานที่ตั้งของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับกะเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ โอ้เสียงเพลงพี่น้องเลย จากมาสิริขสิทธิ์บ่ <coughs> เข้าฮอดเข้าถึงมาเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับนะฮะ สวยงามครับเป็นสถานที่ที่ตั้งของ พระไกรสิงหนาถนะฮะอนุสาวรีย์ผู้สร้างบ้านแปลงเมือง ผู้สร้าง เมืองเกษตรสมบูรณ์ คนแรกนะครับ ก็ตามที่เพิ่นเขียนนั่นแหละเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ นี่เพิ่นก็มางานเลยพี่น้องนี่ มาเที่ยวงานมาครับ งานงานอันนี้ยังกับชาวบ้านแต่ติ
สาวบ้านแต้
ชาวบ้านแต่มันคืออีหยังผมบ่เข้าใจ
มันเป็นแบบงานประจำปีของเพิ่นนะ
อ๋อ
มันจะมีละงานภาษามันแจ้ละงานก็อยู่บนงานพระไกรสิ
งานพระไกรงานบ้านแต่ ครับ บ้านนี้ก็มาเที่ยวก็จะอยู่ไสครับบ้าน
หัวเขียนหัว
บ่ เอาเอาเที่ยวให้ม่วนๆเด้อซั่น
น้องอุ้งอิงมาบ่จ้า
จ้า
อันนักข่าวเจ้าหน่อยอยู่บ้านใด
มันบ่เป็นนักข่าวดอกช่อง YouTube ผม ครับ
เรามากับอัน
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เพื่อน เด็กน้อยนักเรียน ไปกันเที่ยวงานนะครับมีของ ของขายหลายหลายเด้พี่น้องนะครับ ของขายหลาย อืม หิวข้าวกะมา กาแฟก็มี สนามยิงปืนตุ๊กตา พูนสุดลูกหูลูกตาพี่น้องนะครับเพิ่นขายของขายแนวอยู่แนวกิน ขายของใส่ของสอยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งทางในเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ย่างพ่อพ่อให้พี่น้องได้รู้ว่า สถานที่นี้ จัดงานนะครับสาวบ้านแต้ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ สวนสนุกก็มีพูดแล้วย่ำกลางคืนพูดแล้วพี่น้อง ม่วนกุ๊บนะครับ งานสาวบ้านแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ อืม ที่นี่คือที่จำหน่ายบัตรนะครับเรือไวกิ้งคนละห้าสิบบาท อ่าเยาวชน เด็กๆในวัยเรียน ซึ่งเป็น อ่าอนาคตก็จะเป็น เสาหลัก แล้วก็จะเป็นเยาวชนของชาติที่มีคุณภาพนะครับตอนนี้ยังอยู่ในวัยเรียนเนาะ กลับมามวนมาสนุกกัน เด็กๆมาสนุกกันเต็มอยู่นี่พี่น้องนะครับ เด็กๆมาม่วนกัน อ้าวไฮไลท์ของเฮามื้อนี้นะครับก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนี่คือไฮไลท์ สำหรับ มื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษที่สุดก็คือวันแรกของการ ทำการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เปิดไปแล้ววันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ เป็นงานแรกก็คืองานผ้าไก่งานของสาวบ้านแต้เกษตรสมบูรณ์ครับเป็นมือแรกแหกมาน ขอให้โชคให้มานครับขอกำลังแรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลก ที่รับชม บ่ว่าสิทาง การไลฟ์สด ทาง YouTube หรือ ช่องทางอื่นๆที่สามารถ ดูได้ชมได้ครับพี่น้องทุกแผนกงานก็กำลัง ทำหน้าที่ของตัวเอง ครับ ก็เหมือนวงอื่นๆทั่วไปนั่นแหละพี่น้องนะครับคือวงอื่นๆทั่วไปแต่ว่าเพียงแค่ว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเป็น วงที่ใหม่ นะครับก็บริหารงานโดยบอสโจยมนินทร์นามวงศากับ เฮียหน่อยนะครับ แล้วก็ซอนุช นะครับผม อ่า วงหนึ่งวงสอง นะครับก็ซ้ำว่าวงเดียวกันล่ะพี่น้องเพียงแค่ว่า อ่าเปลี่ยน ชื่อนิดหน่อยก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือวงหนึ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือวงสอง ครับพี่น้อง อืมสไตล์เวทีคือ ล้ำสมัยขึ้นเด้ผมว่านะครับจอ แอล อี ดี เต็มเวทีอยู่พี่น้องนะครับ จอ แอล อี ดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับพนักงาน แผนกไฟแผนก ทุกๆแผนกเลยนะครับต้องรวมตัวเป็นหนึ่งนะช่วยกันหยิบช่วยกันจับคนละไม้ละมือไป นะครับรถก็มีแต่รถใหม่ๆ แต่ว่าบ่มีปัญหาในเรื่องการเดินทางนะครับอยู่แต่ว่าคนขับต้อง มีสติในการขับแล้วก็ ระมัดระวัง นะครับรักษากฎระเบียบ การเดินทาง รักษา กฎระเบียบ การจราจรนะครับก็มีความปลอดภัยเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ รถกับไม่เวทีกับไม่บุคลากรบางส่วนกับไม่ โดยเฉพาะน้องๆเยาลูกๆเต้าๆอยู่ในสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยผู้ลางคนกับหัวก็มีประสบการณ์ปีนี้ปีแรก นะครับบางคนเด้นะครับบางคนก็ นั่นนะพี่น้องเนาะเออ ครับ อืมเสาอันนี้อยู่หน้า อยู่หน้าเวทีพอดีพอดี เอาเฮ็ดจังใดได้เนาะ คันสิม้างออกก็ม้างของเพิ่นบ่ได้แล้วเสานี่ก็ได้ ดูจอ แอล อี ดี พี่น้องอันนั้นก็แม่นคือดำๆนี่แม่นหมดนะครับดำๆที่มองเห็นดำๆนี่คือจอจอ แอล อี ดี หมดนะครับ พี่น้องก็จะเห็นความสวยความงามความงดความงามพี่น้องอยู่เกษตรสมบูรณ์สำหรับคำนี้นะครับมาเด้อนะครับ กับงานสาวบ้านแต้ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ เวทีเพิ่นกว้างใหญ่ไพศาล มาจนหอดหน้าตู้ลำโพง นี่ครับแล้วเครื่องเสียงเนี่ยจากชอช้างชอช้างชัยภูมินี่แล้วพี่น้องนะครับเครื่องเสียงก็ได้นะครับ เสียนนท์ เครื่องเสียง ระบบไฟคือเสียนนท์นะครับ ดูพี่น้องเลยรถก็มีแต่รถใหม่ๆ อยู่ที่สนาม เอ่อ สนามบาสครับสนามบาสอยู่ติดกับ อนุสาวรีย์พระไกร สิงหนาถ นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์สำหรับมื้อนี้ ร่วมส่งเสริมและสืบสานตำนานสาวบ้านแต้ณบริเวณรอบที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นะครับพี่น้องครับ งานเพิ่นก็จะจัดทุกปี ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หก สิงหาคม นะครับ จัดกันมาหลายมือ นี่แหละพี่น้องสถานที่กว้างขวางเหลือเกินสำหรับมื้อนี้เนาะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นเก็บบัตรผ่านประตูบ่อันนี้อันนี้บ่ฮู้เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้บ่ฮู้ หรือว่าเพิ่นอาจจะปล่อยให้ชมฟรีก็ได้เพราะว่าเป็นงานประจำปีหรือจังใดข้อมูลนี้ผมบ่ทราบคันผิดพลาดจังใดขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับกับคำมอสลำเพลิน Official นะครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมมาแลงพ้อกันครับ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ